สวัสดีค่ะทุกคน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวให้ครบ 10,000 Subscriber ด้วยนะคะ กดให้ด้วยนะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิวมุมเดิมๆอีกแล้วนะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิว วันนี้นะคะต้องก็จะมาขออนุญาตแนะนำตัวให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนทั้งอยู่ที่ประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ต้องนะคะ ต้องก็จะมาแนะนำตัวเองให้ทุกคน ฟังนะคะ ต้องชื่อต้องวราพรนะคะ อายุ 31 ปีค่ะ จบปวส.การตลาดนะคะกำลังเรียนต่อปริญญาตรีการตลาดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นลูกคนโตมีพี่น้อง2คนนะคะ ผู้หญิงทั้งคู่ค่ะ ห่างกัน 10 ปี คนเล็ก 21 ปีนะคะ ชื่อเจนเจนค่ะ ส่วน ชอบอะไรนะคะ ชอบการร้องเพลง ชอบศิลปะ ชอบอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ชอบอิสระ ชอบท่องเที่ยว ส่วนชอบกินอะไร ชอบกินผักคะน้ามากที่สุด กินผักคะน้าแล้วมีความสุขมากเลยนะคะ ผลไม้ที่ชอบก็คือองุ่นทุเรียนนะคะ แล้วก็ เงาะ ไลฟ์สไตล์นะคะ ก็จะเป็น แล้วแต่ อารมณ์ภายในวันนั้นนะคะ แล้วแต่ความรู้สึกอยากจะแต่งตัวแบบไหน อยากจะ กินอะไร ทำไมถึงเลือกที่จะทำ YouTube นะคะ ก็เพราะว่าอยากบันทึกเรื่องราวของคุณแม่และครอบครัวและของตัวเองเอาไว้ใน YouTube นี่แหละค่ะ เพื่อที่จะ เป็น แรงบันดาลใจ ให้ตัวเอง ในการสู้ชีวิตต่อไป เวลาที่เราอยู่เมืองหลวงคนเดียวนะคะ ต่อสู้ชีวิตอยู่กรุงเทพมหานครคนเดียวเนี่ย เราก็จะดูคลิปแม่ก่อนนอนเป็นแรงบันดาลใจ ให้เรา มีความหวังในการทำงานที่จะประสบความสำเร็จ คือดูแม่แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ มีกำลังใจในการทำงานในการสู้ชีวิตนะคะ ต้องก็อยากจะปลดเกษียณตัวเองแล้วนะคะ อยากจะไปอยู่ที่ต่างจังหวัดไปใช้ชีวิตกับพ่อแม่บ้าง เพราะว่าต้องเดินทาง มากรุงเทพนานนานมากเกินไปแล้วนะคะ จะ 17 ปีแล้วค่ะ แต่ว่า อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากมายนะคะ พออยู่ไปปีนี้ก็เป็นหนี้เยอะแยะมากมาย ก็ต้องมาปลดหนี้ไปละค่ะ เป็น เป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็จบไปภายในปีนี้หรือปีหน้าอาจจะจบนะคะเป็นหนี้ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามันมีบางช่วงที่คุณแม่กับน้องสาวเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ สะสมประมาณ5ปีนะคะซึ่ง เราก็ต้องไปหยิบยืมเงินมาเพื่อที่จะเอามาไปโรงพยาบาลเอามาใช้จ่ายเอามากินนะคะ นั่นแหละค่ะก็เป็นชีวิตจริงนะคะที่ต้องต่อสู้กันไปทุกคนก็อาจจะมีชีวิตที่คล้ายๆกันก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เป็นเสาหลักให้ครอบครัวก็อย่าเพิ่งท้อนะคะอย่างน้อยเราก็มีแรงใจเป็นครอบครัวครอบครัวของเรานี่แหละค่ะจะรักเราแล้วก็จะ เข้าใจเรา ดีที่สุด ถึงแม้ว่าความห่างกันไม่ได้อยู่ด้วยกัน17ปี มันจะ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันเป็นบางประเด็นแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความผูกพันความรักที่เรามีให้ท่านให้พ่อแม่ด้วยความจริงใจ แล้วก็ด้วยความกตัญญู ก็จะทำให้ เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต้องเองก็อยากจะไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่ต่างจังหวัด ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่มันขาดหายไป17ปีที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะคะเพราะต้องดิ้นรนทำงานเพราะว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ค่อนข้างจะ หากินลำบากมากๆนะคะ อยู่ต่างจังหวัดต้องทำอะไร ต้องทำงานตั้งแต่อายุ11ปีนะคะไปรับจ้างปลูกมันสำปะหลัง มันสำปะหลังทุกคนก็คงจะเคยเห็นกันนะคะที่ว่าเขาจะเอาไปขายที่โรงแป้งนะแล้วก็ เดี๋ยวต้องจะมาเล่าให้ฟังว่าทำงาน11ปีนั้นทำอะไรบ้างทำไมต้อง ทำงานตั้งแต่อายุ11ปีเพราะอะไร นะคะเดี๋ยวต้องจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ ส่วน ความสูงของต้องก็สูงแค่ประมาณ160นะคะน้ำหนักก็55กิโลกรัมค่ะ นั่นแหละค่ะก็จะเป็นแนะนำตัวกันประมาณนี้นะคะทุกคน หากใครอยากถามเรื่องอะไร เกี่ยวกับต้องนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะถ้าต้องตอบได้ต้องก็จะตอบให้แต่บางอย่างที่มันมากเกินไปหรือต้องไม่สะดวกใจอยากจะตอบก็ อย่าว่ากันนะคะเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของต้องเหมือนกันนะแต่ต้องก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดู เข้ามาฟังเรื่องราว ของผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ17ปีแม้จะติดลบนะคะ เรียกได้ว่าติดลบนะคะปีนี้เพราะว่าเราไม่มีเงินเก็บแล้วก็เป็นหนี้ด้วย แล้วก็ต้องมานั่งเครียดเรื่อง กลัวเรื่อง โรคโควิดนะทุกคนก็กลัวเหมือนกันเนาะทุกคนก็ต้องสู้เหมือนกันนะคะ เราก็เป็นรากหญ้าคนหนึ่งที่จะต้อง เข้มแข็งนะคะ ถึงต้นมันจะยืนได้อย่างมั่นคง นั่นแหละค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อสู้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจออะไรบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะเศร้า ไม่ว่าคุณจะเสียใจ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อย จะท้อแท้ อย่าลืมนะคะ ยังมีผู้หญิงที่ชื่อต้องคนนี้ ยังคอยให้กำลังใจทุกคน ทั่วโลกใบนี้นะคะ ยังมีต้องคอยให้กำลังใจ ทุกคนอยู่เคียงข้าง ต้องคิดว่าทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จสักวันหนึ่ง อย่างเหมือนต้องนะคะ แม้จะเป็น ปีนี้จะเป็นปีที่ติดลบ ปีนี้จะเป็นปีที่ต้องใช้หนี้ ปีนี้จะเป็นปีที่จะแย่หรือจะดี เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปจนลมหายใจสุดท้ายที่เรา ต้องอยู่ต้องสู้กับมันให้ได้นะคะ แค่เรายิ้มชีวิตเราก็มีความสุข แล้วนะคะ บางครั้งเราก็ เลือกอะไรไม่ได้มากมาย แต่ว่าเราเลือกที่จะต่อสู้ ที่จะต้องสู้ ต้องเอาชนะความคิดความรู้สึกของตัวเองเพื่อที่จะฝ่าฟันไปถึงจุดหมายนะคะ ก็วันนี้นะคะช่องเที่ยวกินรีวิวก็ต้องขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ทำให้ต้องมาถึงวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีคุณผู้ชม ทุกคนทุกท่านทั่วโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม ก็จะไม่มีต้อง วันนี้เหมือนกันค่ะ วันนี้ต้องก็มาแนะนำตัวคร่าวๆแค่นี้นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย